ขึ้นก่อนเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวนะคะปีนควนค่ะ นี่ไงพลูพลูพลู นี่เลยค่ะพลูอะไรนะจอย พลูเถื่อนเหรอมันเหมือนว่ามันมีแบบเป็นสีชมพูด้วยไหม พลูด่างลมยาหรือเปล่า พลูด่างลมยารู้สึกว่าใช่ไหม นี่ค่ะ เออมันเราอย่าพูดเถื่อนเนี่ยมารู้สึกว่าในนุ่นเขาเรียกว่าพลูด่างลมยา นี่ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ฮะ นี่ค่ะทุกคนพลูด่างลมยาเต็มเลย ไปต่อไปต่อ โอ้ เราจะไปไหนกันจ๊ะ
ไปดูไหม
ไม่ไม่ถูก วันนี้เรามาเดินป่าค่ะ เรามาหาต้นไม้กันค่ะ ต้นไม้ด่าง เต็มเลยค่ะ ต้นไม้ด่าง ด่างสีส้มๆด้วยนะคะ ฝั่งนู้น
มา ทำดำจบ
ต้นนนนะคะ ไม้นนค่ะ นี่เลย
ทำดำจบ
ทำด้ามจอบใช่ไหม โอเค ความรู้จักพ่อนะ <laughs> พ่อนะคะ นี่เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ มีการขอน้ำกันแล้วค่ะ
อันนี้นะคะคอเลน
อะไรนะคะ
ลูกบักคอเลน
ต้นนี้เหรอคะ
Yes
ไปเลยพี่จอยเย็นหมดทุกขวด
บักคอเลนอะไรไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จักค่ะ
เจอ
<laughs> นี่เลยค่ะ
ต้องเตือน
เทียมจ้าต้นนี้ต้นเทียมค่ะ ใหญ่มาก
นี่รักของเรา
นี่เลยค่ะ นี่มีเถาวัลย์ด้วยค่ะ นี่เถาวัลย์ นี่เลยค่ะ
เดินไปเลย
ฉันเจอเสือตัวหนึ่ง ถามว่าฉันจะไปไหน ไปไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้
ไม่ขึ้นแบบนี้ไม่พื้นเนี่ย ทีหลังต้องเอาเชือกมาด้วยพี่จอย ให้ตาคือไปถึงไปปลูกตรงนู้นแล้วก็โยนเชือกลงมา ไปเลยพี่จอย ตั้งไว้ก่อนได้เติบละ
<laughs> อ่า นี่คือต้นกำจัดนะคะ นี่เลยค่ะถึงแล้ว
อันไหนยัง
โห
นู่นต้นเจ้าก้าก็ยังต้นเจ้าปุ้งก็ยัง
ต้นนี้อายุเท่าไหร่ได้แล้วตา
ไม่รู้ไหม
ไล่
อ๋อ
ไม่ทำไมคน
ไปดู
โอ้มีตะปุ่มตะปำด้วยค่ะทุกคน
อันนั้นกำจัด
นั่นเลยค่ะเห็นไหม
เหมือนงิวเลยอ่ะ
เห็นไหมเออเหมือนต้นงิ้วเลยค่ะ
เนี่ยนี่ที่เขาพาไปทำเนี้ย
เลย
ทำกันน้ำลูกว่างลูกนิมิต
หอบ
โอ้ทำการนั่นก็มลูกมีมีด
หมายแบบนี้เลยแต่เขา
อ๋อ
หมายกันก็อีตัดกันจะไหมพอ
มันแต่ก็
ทำคันหาบ
กันน้ำ
ได้แทรกอะไร
ฝั่ง
กันน้ำ
กันน้ำเนี่ยนี่นะต้นไม้
ลูก เออ
กันน้ำ
นี่นะไปใจ
อ๋อเออ
ฝั่งลูกนิมิต
ฝั่งลูก ฝั่งลูกนิมิตนะคะ
แต่เป็นไม้มงคลเลยนะพอนะ
นี่นะไม้มงคลนะคะนี่เลย
เป็นไม้มงคล ไม้กำจัดนี่ปลูกไว้หน้าบ้านหรือเอาดินเด่นหน่อยทักต้นร่องต้นดีว่ามันกำจัด
โอ้
มันเป็นลูกเออพอว่าเป็นเปิด
เป็นลูกนี่
กำจัดสิ่งชั่วร้ายแล้ว
กำจัดสิ่งชั่วร้ายเออความไม้มันนะคงอย่าเป็นแบบนั้นนี่ค่ะเถาวัลย์เถาวัลย์ โอ้ย เชื่อ
น้ำตรงเละโคบเลยฮะ
อ่า
ลูกเคยสามเป็ดลิ้นถึงดินแล้วครับ เอาไปก็ได้
พ่ออายุ65 ปีค่ะ อันนี้อายุ35นะคะ
มาอีตาดังตาที่อยู่มันเลย
36 เลย
นี่ 36นะ
มาตั้งอยู่ในป่านี้ก็กา
38จ้ะ
อ๋อ38ใช่ไหมคะลิ้นล่อแล้วค่ะ
ลิ้นโล่ไหนเลย นานแล้วไม่ขึ้นของ
ไปไปไปเดินต่อจ้า
พี่จอยไปทางไหนอะพี่จอย
อ่ะ ปีนขึ้นไป นี่เลยค่ะทุกคนต้นกอ หรือว่าเกาลัดเมืองไทยค่ะ นี่เลย ชี้หน่อยชี้หน่อย ทุบหน่อยทุบหน่อยเนอะ
เป็นเหล็กหน้านี้
เป็นลูกเยอะครับ
เป็นลูกแล้วยังวะ
ยังมีอีก
เป็นเลยอ่ะ
ยังมีอีก
อ๋อยังมีอีกใช่ไหมทำอะไรโสพล โสพลจะทำอะไรเธอกอดต้นไม้ทำไม
รักครับรัก ผมรักต้นไม้ครับ
รักครับแต่ไม่ได้ครับ
ทุกคน ต้นอะไรนะต้นซ้ำซ้ำเหรอ
ซ้ำ
ต้นซ้ำซ้ำค่ะ <laughs> ภาษากลางพูดว่าต้นอะไรไม่รู้ภาษาใต้คือต้นซ้ำซ้ำนะคะนี่เลยค่ะ แน่นี่
โอ้นี่หมดเลยนะไหนอะปลากันนะตา
อ๋อ อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ
จะบอกไหมคะ
ใหญ่มาก ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
น้องหนึ่งจับช้างหน่อยดิ
นี่คือต้นอะไร
มีช้างไว้น่ะ ไปดีนะ
ไปกันต่อค่ะ
ลงไปเร็วนะเร็ว
อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งลงไปน้องหนึ่งยังไม่ไป ตะกอน ตาลงเหมือนหรือว่าไม่ตาต๊ดเลย
อ๋อมันตาต้นเลยตาเก่งอ่ะ ก็พ่นอยู่ดีนะเดี๋ยวกลิ้งลงไป นบ
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนเรา
ตาลุง
พอสุดยอดเลย
ไม่พาไม่หนังตัดไปเดียวเลย
เอ้โรตดกันมา มาโรตั้งไว้แล้ว
โอเค แต่ตั้งไว้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเบอร์สร้างไว้เร็วๆ
เฮ้ยเราไปเบอ เราก็โทษนั่นแหละ
เราก็ต้องลงเหมือนน้องหนึ่งนั่นแหละ
เราก็โทษนั่นแหละ
ก็ลงไปอย่างนั้นแหละ
โอ้สุดยอดเลย เตียนแล้วตาไม่ต้องถางแล้ว เตียนแล้วค่ะ ดูที่เรามานะคะ นู่นโอ้ย นี่นะคะคลานมาตามทางช้างเลยค่ะ นี่เลยค่ะโอ้โห เตรียมมาเลยค่ะหมอนวดพรุ่งนี้ค่ะ โทรจองไว้ได้เลยค่ะจองหมอนวดได้เลยค่ะ นี่เป็นรอยทางช้างนะคะ ช้างเดินมาแล้วค่ะหนึ่งตัว
สามหนึ่งตัวครับ อ๋อมีเตรียมพลานเหรอนี่
โอ้ ทำอะไรที่ตอนเดือใช่ไหม
ตาว่าเดี๋ยวไปตาม
อย่าตามเรื่อยอยู่ ป่าวะ
มาเดือไหมคะมาเดือไหมมาดูสิ มาเดือป่าหรือเปล่า
มันก็ได้เดินนี่
นี่ไงมาดูเร็ว
จริงไหมเธอ
อ๋อลูกชิงเหรอ
เออ
อ๋อ
ลูกชิ่งไงเจ๊ตา
ก็ลูกเจ๊งเลยนะ
ลูกชิง
ลูกชิ่งนี่นะ
มาเดืออะไรอะมาเดือไหมอะ
บุยยิ่งก่อน
เออ
เออ
นี่กินได้นะจ๊ะเนี่ย
กินได้อันนี้ปักหนอนะจ๊ะปักหนอ
ของตาย้วยนะแต่ว่า
<laughs> แล้วอะไรเออ ก็เรียกมาเดือหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
ภาษากลางก็มะเดื่อแหละ
เออภาษากลางก็มาเดือแหละอ่ะ
แต่มะเดื่ออะไรไม่รู้มันมีหลายมะเดื่อ
ไปต่อไปต่อ
มันดีเพื่อวัน
วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
นู่กันแจ้งไปอันมาก็ที่เดือที่ห้าแล้วเล่น ฐานี้เนี่ยควรตับมาเรื่อยๆแล้ว
ตาเราก็รอม